สวัสดีค่ะทุกๆคนในคลิปนี้นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของที่เพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนะคะ ถามกันเข้ามาที่ Get N Go เยอะมากก็เลยมาถ่ายคลิปนะคะ ให้ทุกๆคนฟังแล้วก็คุยกันไปในคลิปนี้เลยเนาะก็คือว่าในช่วงนี้นะโควิดนะคะ ก็คือว่ามันทำให้เราทำการทำงานอะไรก็ยากลำบากเนอะบางท่านนี่คือทำธุรกิจอะไรที่มันกระทบถูกล็อกดาวน์หรือว่าอะไรต่างๆถึงไม่ถูกล็อกดาวน์นะคะค้าขายก็ยากขึ้นเนาะหลายๆคนค่ะ ก็เลยคิดว่าจะใช้เวลาช่วงนี้ในการที่จะแบบว่าเฮ้ยแบบไปเรียนที่ต่างประเทศได้ไหมไปเรียนภาษาทำงานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมนะคะ ก็เลยถามกันเข้ามาเยอะมาก แล้วก็มันจะมีแบ่งเป็น2กลุ่มเนอะกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นน้องๆที่แบบว่าเพิ่งเรียนจบแล้วอาจจะยังแบบว่าหางานไม่ได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะแบบใช้เวลาในช่วงนี้ไปเรียนภาษาก่อนอะไรอย่างเงี้ยดีไหมแล้วก็หรือบางท่านก็อาจจะทำงานมานานแล้วอายุแบบ30 กว่า 40 กว่า 50 กว่าอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะ ถามเข้ามาว่าช่วงนี้ธุรกิจพี่ก็แบบเหมือนกับปิดๆอยู่เนอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะแบบว่าไปทำงานที่เมืองนอกแบบคือไปเรียนภาษาไปด้วยทำงานไปด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยทีนี้ถามมาเยอะก็เลยมานะคะแชร์คลิปให้เพื่อนๆพี่ๆได้ฟังกันไปเลยทีเดียวนะคะสำหรับตอบคำถามแรกก่อนได้เลยว่าสามารถขอวีซ่านักเรียนไปเรียนภาษาได้ไหมตอบว่าได้นะคะคือวีซ่านักเรียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็แล้วแต่นะคะมันจะไม่มีการกำหนดนะคะในเรื่องของอายุ ไม่ว่าจะแบบคุณจะอายุ 60 70 ก็ไปได้นะคะด้วยวีซ่านักเรียนสามารถไปเรียนได้ไม่มีกำหนด จริงๆโรงเรียนภาษาต่างๆอะค่ะเขามีแบบคอร์สสำหรับแบบว่าคนอายุแบบ50 up อะไรอย่างเงี้ยด้วยซ้ำเพราะว่าจริงๆอะค่ะคือมันก็มีนะคะในกลุ่มคนที่แบบว่าอายุเยอะๆแล้วแล้วเขาว่างแล้วเกษียณแล้วอะไรเงี้ยคือแต่ก่อนเนอะก่อนโควิดอะก็คือเขาก็จะแบบว่าไปเที่ยวคือว่างแล้วก็คือเหมือนกับว่าอะใช้เวลาไปเหมือนกับว่าเรียนรู้วัฒนธรรมที่ต่างประเทศแล้วก็แบบว่าเรียนภาษาไปด้วยแล้วก็เที่ยวไปด้วยอะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะมันเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของอายุเราตัดทิ้งนะคะแต่ทีนี้เนี่ยวีซ่านักเรียนเนี่ย key หลักๆของมันก็คือว่าการต้องไปเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นทำยังไงเราถึงจะได้วีซ่านักเรียนก็คือว่าสถานทูตจะต้องเชื่อมั่นว่าเราจะใช้วีซ่านี้เพื่อไปเรียนจริงๆนะคะ ไม่ใช่ว่าเราแบบไปได้ยินมาว่าเฮ้ยวีซ่านักเรียนมันได้นานดีแล้วมันทำงานได้ด้วยนะอะไรเงี้ยเราก็เลยจะแบบว่าขอวีซ่านักเรียนเพื่อที่ว่าจะแบบไปแอบทำงานอะไรอย่างนั้น ซึ่งถ้าสถานทูตเขามองว่าเราเนี่ยเป็นแบบนั้นเขาก็จะไม่ให้วีซ่านะคะ คือ ตอนนี้ก็คือแบบในเรื่องของการที่เราจะไปเรียนภาษาเนี่ยเราพูดกันถึงเรื่องเรียนภาษา เพราะว่าส่วนใหญ่พี่ๆก็จะถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องเรียนภาษาอยู่แล้ว เพราะว่าก็คือคงจะไม่ใช่ว่าไปเรียนมหาลัยอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็คือเรียนภาษาเนี่ยในแต่ละประเทศในตอนนี้ พี่ๆเพื่อนๆนะคะที่อาจจะทำงานมาหลายๆปีแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยที่จะถามมาในเรื่องของไปเรียนภาษาฝรั่งเศสเยอรมันอะไรอยู่แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเป็นประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักเพราะว่าง่ายหน่อยพอจะมีพื้นฐานอยู่ถูกไหมคะซึ่งประเทศที่เราจะไปเรียนแล้วใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักเนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันเนาะหลักๆก็จะมีพวกอังกฤษอเมริกาแคนาดาออสเตรเลียนิวซีแลนด์ซึ่งเอาจริงๆตอนนี้ที่เราจะสามารถขอวีซ่าไปเรียนภาษาได้เนี่ยมันก็เหมือนเหลืออยู่แค่2ประเทศนะคะก็คืออังกฤษกับอเมริกานะคะอังกฤษเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำงานได้นะคะด้วยวีซ่าเรียนภาษา มันก็เลยเหลือแต่อเมริกาซึ่งอเมริกาเนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าแบบปกติเนี่ยวีซ่ามันก็ยากอยู่แล้วถึงไม่มีโควิดวีซ่ามันก็ยากอยู่แล้วลูกผีลูกคนอยู่แล้วนะคะ แล้วยิ่งมามีช่วงโควิดเข้ามาเนี่ยเราก็ไม่รู้นะว่าแบบเหมือนกับเขาแบบเหมือนกับว่า มีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรที่เขาจะสกรีนคนมากขึ้นหรืออะไรยังไงหรือเปล่าอันนี้เราไม่ทราบนะคะแต่ว่ามันก็เห็นกันอยู่นะว่าวีซ่าเนี่ยมันก็จะยิ่งได้ยากมากขึ้นกว่าในช่วงปกติเข้าไปอีกแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีโอกาสนะคะในการที่เราจะได้วีซ่าถ้าตราบใดที่เราสามารถที่จะ present ตัวเองผ่านการสัมภาษณ์ผ่านการ กรอกข้อมูลในใบสมัครแล้วก็ปัจจัยแวดล้อมอื่นๆเอกสารต่างๆอะไรนะคะที่เรา present นะคะที่ทำให้สถานทูตเชื่อมั่นได้ว่าเราต้องการที่จะไปเรียนจริงๆคือมันไม่ใช่แค่ว่าเราจะมาพูดลอยๆว่าแบบ ฉันต้องการที่จะไปเรียนภาษาเพราะว่าคือไปเรียนที่เมืองนอกแล้วมันได้ภาษาเร็วดีไงแล้วก็แบบอยู่เมืองไทยมันใช้ภาษาไทยมันก็ไม่ได้ภาษาแล้วก็คือไปเรียนแล้วก็คือพอเก่งภาษาก็จะมาเอาไว้ติดต่อลูกค้าไงจะเอาไว้แบบว่าแบบ จะได้แบบเหมือนอัพตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่คือทุกคนพูดแบบนี้เหมือนกันหมดนะคะคือสถานทูตเนี่ยไม่ว่าจะประเทศไหนเนี่ยก็คือฟังอะไรแบบนี้มาจนเบื่อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำยังไงล่ะมันถึงแตกต่างแน่นอนใช่อยู่แล้วคือมันคือความจริงแหละว่าการที่เราเรียนภาษาก็เพื่อพัฒนาภาษาแต่ว่าคือมันก็จะต้องมีปัจจัยแวดล้อมอื่นๆที่เข้ามาประกอบด้วยนะคะที่ทำให้สถานทูตเขาเชื่อมั่นว่าแบบมันไม่ใช่แค่ว่าเราจะแบบเหมือนไปขุดทองถูกไหมคะทีนี้เนี่ยก็ต้องพูดกันตรงๆนะคะว่าสำหรับแบบหลายๆท่านที่กำลังมองว่าอยากจะขอวีซ่านักเรียนไปเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าท่านที่มีพื้นฐานอันนี้เราก็ต้องพูดกันตรงๆเนอะอาจจะแบบทำงานมาพอมีเงินเก็บระดับหนึ่งนะคะมีพื้นฐานมีอะไรเงี้ยแบบที่มาค่อนข้างโอเคเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่เราเนี่ยจะได้วีซ่ามากกว่าอยู่แล้วสำหรับท่านที่อาจจะแบบว่าเหมือนกับว่าณตอนนี้อาจจะแบบเหมือนโชคร้ายหน่อยแบบว่าพื้นฐานมาอาจจะไม่ได้เก็บสะสมไว้มากหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะแน่นอนอยู่แล้วว่าการได้วีซ่าเนี่ยมันก็จะยากกว่าแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเนี่ยมีสปอนเซอร์ที่น่าเชื่อถือนะคะที่ใกล้ชิดกับเรานะคะแล้วก็มีความน่าเชื่อถือว่าเขาทำไมจะต้องมาออกค่าใช้จ่ายให้เราในการไปเรียนนะคะมันก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะถ้าตราบใดที่เราสามารถที่จะพิสูจได้ว่าเรามีค่าใช้จ่ายมีเงินเพียงพอที่จะ support ตัวเราระหว่างที่เรียนโดยที่จะไม่ต้องไปทำอะไรผิดกฎหมาย หรือเราไม่ได้จะไปโดดหรืออะไรอย่างนั้นนะคะ แล้วก็คือเราก็ต้อง present ตัวเองให้ได้ว่าการที่เราจะไปเรียนภาษาเนี่ยคือมันจะได้ประโยชน์อะไรมากกว่าการที่เราจะแค่พูดว่าอ๋อไปเรียนเพื่อเสร็จแล้วจะมา พัฒนาให้ตัวเองเก่งขึ้น แล้วจะไปคุยกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยที่มันชัดเจนที่มันจับต้องได้นึกออกไหมคะอย่างเช่น สมมุติว่าบางท่านทำธุรกิจเกี่ยวกับ ด้านนี้สมมติธุรกิจเกี่ยวกับด้านหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็อาจจะต้อง present อะไรที่มันชัดเจนจับต้องได้ไปเลยว่า เพราะอะไรเราทำงานในตำแหน่งไหน แล้วเรามีการต้องติดต่อกับลูกค้ายังไง หรือว่าบางท่านเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วเรามี plan ธุรกิจยังไง ที่แบบว่าการที่เราเก่งภาษามากขึ้นเนี่ยมันจะช่วยในการธุรกิจของเราให้มันเติบโตขึ้นยังไง คือทุกอย่างการ present เนี่ยมันจะต้องแบบว่าจับต้องได้ อย่าพูดลอยๆนะคะ แล้วก็มีปัจจัยแวดล้อมต่างๆ อย่างที่บอกสปอนเซอร์หรือว่าอะไรต่างๆ ที่มันเข้ามาช่วยให้เราแบบว่าโอเค มีโอกาสเพิ่มโอกาสในการที่จะได้วีซ่ามากขึ้นนะคะ ก็คือในคลิปนี้ก็คือเราก็ไม่ได้จะมาแบบเหมือนกับว่าแบบทำให้ทุกคนหมดหวังหรืออะไรต่างๆ ก็คือมันก็คือมีโอกาสแหละนะคะ มากน้อยแตกต่างกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าแบบโอเค ฉันอยากลองนะคะ มันไม่ได้มีกฎว่าแบบ จำกัดเรื่องอายุเลยต่างๆอยู่แล้ว ทุกคนสามารถที่จะลองได้แล้วก็โรงเรียนภาษาต่างๆ เขา welcome เขายินดีต้อนรับ เขายินดีจะออก I-20 ให้ เขายินดีจะออกวีซ่า letter ให้ในการที่เราจะไปยื่นขอวีซ่าอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกท่านสามารถที่จะแบบว่าลองได้นะคะ แต่ว่าโอกาสเนี่ยเราก็อย่าแบบไปคาดหวังแบบ100%ว่าแบบเหมือนกับว่าเฮ้ยฉันต้องได้ฉันได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ เพราะว่าบางครั้งนี่มันไม่ใช่แค่เรื่องที่เรามองเห็น บางทีมันจะมีปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ก็มีอย่างเช่นนะคะ สถานทูตเนี่ยเขามีข้อมูลที่เขาเก็บมาโอ้โหกี่สิบปีล่ะเขาก็มีข้อมูลในเรื่องของที่มันเป็นสถิตินะคะ อย่างเช่นสมมุตินะอันนี้สมมุติให้ฟังนะคะ คนที่ทำงานมาในบางสายอาชีพเขาอาจจะมีข้อมูลสถิติมาว่าเฮ้ยคนทำงานอาชีพนี้มาโปรไฟล์แบบนี้มาส่วนใหญ่เนี่ยเจอแล้วแบบโอ้โห 70-80% ไปโดด เขาก็อาจจะแบบเพ่งเล็งไว้ก่อนละว่าแบบอ๋อ เราจะเป็นโปรไฟล์ไปตรงในกลุ่มนั้นก็คือเหมือนมันจะมีโอกาส 70% 70-80% ที่เราจะไปโดดไหมอะไรไหมเขาก็อาจจะมีการแบบว่า กันไว้ก่อนดีไหมไม่ให้ไว้ก่อนดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับกันไว้ก่อนคือช่วงนี้แบบเหมือนกับว่า ถ้าเกิดว่าใครที่เขาไม่ชัวร์ 100% เขาก็อาจจะไม่ให้วีซ่าไว้ก่อนอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ ซึ่งตรงนี้เป็นอะไรที่เราไม่รู้จริงๆ มันเป็นเบื้องหลังเขา ซึ่งเขาก็ไม่ได้มาเปิดเผย แล้วเวลาที่เขาปฏิเสธวีซ่าเรา เขาก็ไม่มีทางที่จะมาพูดอะไรแบบนี้อยู่แล้วว่า อ๋อ เป็นเพราะคุณทำอาชีพนี้ฉันเลยไม่ให้อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ มันก็มีหลาย ๆ อย่างนะคะ แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่ทำอาชีพนั้นทุก ๆ คนจะไม่ได้ มันเขาก็ต้องดูหลาย ๆ อย่างประกอบกันนะคะ การ present การอะไรต่างๆอย่างที่บอก แล้วก็แบบสปอนเซอร์อาชีพการงานพื้นฐานอย่างอเมริกาเนี่ยเขาก็จะดูไปถึงว่าเราจบการศึกษาระดับไหนอะไรยังไงมาเขาก็จะต้องในใบสมัครเราก็ต้องมีการกรอกอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ มันไม่สามารถที่จะ ตอบได้ 100% อยู่แล้วว่าวีซ่าของคนเนี้ยจะผ่านหรือไม่ผ่านหรืออะไรยังไงสำหรับแบบ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะที่คิดว่าอยากจะลองนะคะแล้วก็คืออยากจะให้ทาง Get and Go ช่วยดูให้ว่าเรามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนหรือว่าเราคิดว่าไม่ว่ายังไงเราก็อยากลองแหละคือทางเราเนี่ยก็คือช่วยเต็มที่อยู่แล้ว ไม่ว่าแต่ละท่านเนี่ยคือจะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนเราก็จะช่วยเต็มที่ในของแต่ละท่านนึกออกไหมคะบางท่านอาจจะมีโอกาส 50-50 บางท่านอาจจะมีโอกาสเยอะหน่อย 70% บางท่าน 80% 90% อันนี้ก็แล้วแต่นะคะซึ่งเราก็จะมาช่วยกันเต็มที่ให้ได้มากที่สุดเพิ่มโอกาสให้ได้มากที่สุดในการที่เราจะได้วีซ่าแต่ว่าในช่วงนี้ก็คือหมายความว่าวีซ่าเรียนภาษาเนี่ยก็คือเราไม่สามารถคาดหวังได้ 100% อยู่แล้วนะคะสำหรับที่ยิ่งโดยเฉพาะคนที่แบบว่าอายุเยอะหน่อยทำงานมาหลายๆปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าโอเคเราแบบคิดว่าเราอยากจะไปเรียนต่อแบบมหาลัยหรือว่าอะไรเงี้ยที่เป็นระดับปริญญาหรือเป็นอะไรที่มันชัดเจนไปเลยอันนั้นเนี่ยโอกาสที่จะได้วีซ่าค่อนข้างสูงมากก็แทบจะแบบว่า แทบจะเรียกได้ว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ 100% เลยนะคะแต่ภาษาเนี่ยก็คือในช่วงนี้ก็จะต้องแบบ ยากนิดนึงก็คือต้องทำใจอะไรเงี้ยนิดนึงเนอะว่าแบบเราอยากคาดหวัง 100% แต่ถ้าเกิดเราอยากลองเนี่ยก็โอเคสำหรับใครที่มีเพื่อนๆนะคะที่กำลังมองกำลังคุยกันว่าเฮ้ยแบบอยากจะไปเรียนภาษาด้วยวีซ่านักเรียนหรืออะไรต่างๆเนี่ยแล้วยังสงสัยก็อาจจะช่วยแชร์คลิปนี้นะคะไปให้เพื่อนๆได้ลองฟังดูแล้วก็ถ้าใครไม่แน่ใจก็อาจจะลองทักเข้ามาที่ Get and Go ก็ได้นะคะลองปรึกษากันดูก่อนได้ว่าโอเคเราพอจะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนแล้วก็หรือเราจะมี option ทางเลือกไหนยังไงได้บ้างนะคะยังไงก็ช่วงนี้รักษาสุขภาพนะคะเหมือนเดิมนะคะขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพดีไม่มีใครเป็นโควิดเลยเนาะอยากให้มันหายไปเร็วๆทุกอย่างจะได้กลับเข้าสู่ภาวะปกติสักทีเนาะแล้วก็คอยฝากคอยติดตามนะคะคลิปถัดไปของ Get and Go ด้วยนะคะเราก็จะนำสาระที่มีประโยชน์ในเรื่องเกี่ยวกับวีซ่าต่างๆนะคะมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันอีกวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ